สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Kradiz Gaming นะครับผมวันนี้เรามาเจอกันในเกม Seven Knights Revolution นะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคการจัดทีมเนาะแล้วก็ จะลองสุ่มกาชาดูนะครับ คือเกมนี้มันกาชามันเกลือมาก ก็เบื้องต้นเลยเดี๋ยวเราไปพูดถึง เทคนิคการจัดทีมเนาะจริงๆตอนต้นเกมเขาเหมือนสอนไปแล้วนะว่า เราควรจะจัดทีมยังไงเนาะอย่าง ก็คือซ้ายบนนะครับบนสุด มันคือปฏิกิริยาธาตุนะครับผม อ่า อย่างอันเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราผสาน ธาตุไฟกับธาตุ อ่าอันนี้ธาตุพืชแล้วกันผมไม่เรียกว่าธาตุพืชเนาะ มันก็จะกลายเป็น ทำให้ศัตรูติดสถานะ เป็นหินนะครับ ก็เหมือนแบบว่าเวลาเราสู้อะ ตรงแถบเนี้ยมันจะขึ้น อ่า คอมโบขึ้นมาให้กดนะครับผมก็ เวลาเรากดถ้าสมมุติว่าเป็นธาตุเดียวกัน ถ้าสมมติว่าทุกธาตุเลยนะครับถ้าเป็นธาตุเดียวกันมันคือการระเบิด ระเบิดพลังก็คือ damage จะรุนแรงมากขึ้นนั่นเองครับผม ถ้าเป็นธาตุน้ำ กับธาตุอ่า อันนี้ลมนะครับธาตุน้ำกับธาตุลม จะทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งนะ ทีนี้ จัดทีมควรจัดทีมยังไง อย่างดูในตรงนี้นะครับผมอย่าง ธาตุไฟกับธาตุน้ำเนี่ยเขาจะไม่มีปฏิกิริยากันเลยนะครับผม หรือว่าเป็นธาตุไฟกับธาตุลมเนี่ยเขาก็จะไม่มีคอมโบกันเลยเพราะฉะนั้น เวลาเราจัดนะครับผม ก็คือ สมมุติว่าเราจะเล่นธาตุไฟเป็นหลักเนี่ย ก็คือ แนะนำให้เป็นไฟกับไฟหรือว่าไฟกับ ไม้นะครับผม ก็คือจะใส่เป็นไฟกับน้ำเงี้ยไม่ได้เพราะว่ามันจะไม่มีคอมโบให้เนาะ แล้วก็ อย่างอันเนี้ยไฟ กับลมก็ไม่ได้เพราะเขาก็จะไม่มีคอมโบให้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลา การจัดทีมที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าจะเอา damage แบบ pure ๆเลยคือ เล่นธาตุเดียวกันหมดเลย หรือว่าจะเอาสถานะ ก็คืออย่างเนี่ย น้ำกับลมเนี่ยมันคือแช่แข็งนะ แล้วก็ไฟกับพืชเนี่ยมันคือ แข็งเป็นหิน ทีนี้ธาตุแสงกับธาตุมืด จริงๆตัวละครแสงกับตัวละครมืดเนี่ยมันค่อนข้างหายากนะครับผม ก็แสงกับมืดจะทำให้ศัตรูติดสตัน อ่า แล้วก็ธาตุเดียวกันมันคือการระเบิดพลัง ก็คือเหมือน damage จะแรงขึ้นนั่นเองครับผม จริงๆเขามี บอกตรงนี้นะเนี่ยปฏิกิริยา ก็จริงๆมันมันจะคล้ายๆกับ Genshin Impact เนาะ สามารถกดดูได้ หรือถ้าใครแบบว่า ขี้เกียจจริงๆนะครับ เราสามารถมาดูตรงคัมภีร์นี้ได้นะ คัมภีร์แล้วก็อันนี้นะ ก็กดเข้าไปนะครับผม ตรงเนี้ยเขาจะมีบอกว่าสมมติอ่าผมมีมีเมื่อกี้มีตัวนี้เนาะเขาก็จะแนะนำว่าควรจะจัดทีมที่มีตัวไหนบ้าง คือทีมที่ระบบแนะนำนะก็จะเป็น นี่เลยสามตัวนี้ครับที่แนะนำ ถ้าคนมีมีตัวครบอะเนาะ แต่ถ้าใครมีตัวไม่ครบก็ นั่นแหละครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นมืดเขาก็จะแบบ ส่วนมากเขาก็จะเน้นเน้นแบบว่าธาตุเดียวกันก็คือระเบิดพลังไปเลย อันนี้ก็จะมี ตัวนี้เขาเน้น สถานะนะครับผมก็จะเป็น damage ก็จะเป็นเซน อะไรเงี้ย แต่จริงๆตัวสี่ดาวมันหายากนะ โอเคนะครับเทคนิคการจัดทีมก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้ การนับการ์ดนะครับผมจริงๆเราควรปั้นตัวละครของเรานะครับผม ให้เก่งก่อนก็คือ ปกตินะครับเวลาแบบว่า พลังที่มัน transfer ไปครับ เวลาเราแปลงร่างเนาะ เราจะยิงจาก status ที่เราใส่ชุดอยู่นะ สมมุติเรา status หนึ่งร้อยเวลาเราแปลงร่างปุ๊บ status จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็คืออย่าลืมแบบว่าปั้นพวก กรสวมใส่เรือนี้ ด้วยนะครับผม ก็มีอาวุธของ Seven Knights นะ อาวุธของ Seven Knights มันดีสุดนะแต่ว่า ปกติเราก็จะไม่ไม่ค่อยใช้ตัวหลักเนาะ นอกจากเอาไว้ลง พี วี พี เราจะแบบใช้ตัวแปลงร่างมากกว่าคือตัวแปลงร่างอ่ะมันเคลียร์ creep ไวแล้วก็ skill มันค่อนข้างดีนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวนะ เขาก็จะมีอันนี้เป็นการจัดทีมเนาะแล้วก็จะเป็น up level นะครับผมก็จริงๆที่ให้แนะนำก็แบบว่า อัพตัวหนึ่งสักแบบ max max ขึ้นไปก่อนนะครับผมแล้วก็ ตัวอื่นก็แบบอัพลองๆมาเพราะว่าเรา ปกติเราก็จะเล่นอยู่ตัวเดียวอยู่แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเพิ่มเลเวล อ่า อันนี้เป็นเพิ่มดาวนะครับผม ก็จริงๆคือเพิ่มดาว status มันขึ้นมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ดูดิ เนี่ยขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์เอง damage ขึ้นมาสองนะครับผม มันแค่เพิ่ม max level ให้เท่านั้นเองครับ อันนี้คือเป็นตัวซ้ำเนาะ ก็จะมีปลดล็อกดาวแต่ละขั้นเนี่ย ก็จะมีแบบบอกด้วยนะว่า ปลดล็อกดาว ขั้นไหนจะแบบได้ status ได้อะไรพิเศษเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาแบบว่า เราจะปั้นตัวละครนะครับ ตัวละครสี่ดาวก็ไม่ใช่จะเก่งนะ คือเราสามารถปั้นตัวละครสามดาว แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยเนี่ย ดาวม่วง max เนี่ย คือโคตรเก่งเลยเพราะว่าดูเดี๋ยว มันไม่ใช่แค่เพิ่ม status นะ แต่มันเพิ่มความสามารถ skill แล้วก็เพิ่ม combo อันนี้ด้วยเห็นไหม ส่วนนี้ก็จะเป็น Up Potential ของฮีโร่นะครับผม ก็ อันนี้หาได้จาก ไอ เดี๋ยวนะ เนี่ยเรากดมาที่ตรงนี้เนาะ ก็นี่เลย เนี่ย เราหาได้จากอันนี้นะ ก็คือใส่ไป แต่เวลาเราใส่ปั๊บ พอกดตรงเนี้ย โอเค มันจะ warp เราไปตี monster ซึ่งเวลาเราตีครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ เราก็จะได้ของ เสียดายตรงไอ้ ตรง auto ตรงเนี้ย มัน เราต้องกดเองนะ โอเคนะต่อมาเป็น setting ก่อนแล้วกัน setting เวลาต่อสู้นะ ก็จะมีแบบว่าที่จริงที่ให้แนะนำก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ ตามบรรทัดสุดท้ายนะ ก็จะเป็น อันเนี้ยว่าว่าจะเป็นแบบ ใช้ item auto หรือเปล่านะครับผม ก็ บรรทัดแรกจะเป็นการ heal โดยใช้ potion นะ บรรทัดที่สองเนี่ยจะเป็น heal โดยใช้ skill heal ถ้าฮีโร่ตัวไหนมี skill heal นะครับผม มันก็จะใช้ skill heal เมื่อเลือดเรา เปอร์เซ็นต์ที่ตั้งไว้นะครับผม อย่างนี้ผมตั้งไว้ ถ้าเป็น skill heal เลือดลดเหลือแบบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ค่อย heal อย่างใช้ potion เงี้ยเลือดลดเหลือศูนย์ สำหรับใครที่บอกว่าเอ้ยทำไมไอเทม มันไม่ใช้อัตโนมัติวะ เราต้องกดตรงนี้ก่อนนะ ก็กด auto ตรงนี้นะเนี่ยถ้าไม่กดก็จะไม่มีกด auto ตรงนี้แล้วก็มาคลิกขวาตรงนี้นะ คลิกขวาแล้วก็มาแท็บที่สอง แท็บที่สอง ถ้ามันขึ้นสีเขียวๆแปลว่า auto ทำงานแล้วนะ เป็นมานี้ ไปของเลย เอาไว้เกิดฟ้าเอาไว้ เนี่ยก็จะมี ครับแชมเปี้ยนนะผมเก็บดาวไม่ครบ น่าจะนานอยู่นะ นี่เป็นคราฟอาวุธนะ ก็เป็นอาวุธ อ่า ไอ้ที่เราลงเมื่อกี้มันนำมาคราฟแบบนี้นะผมซึ่ง ไอ้พวกอย่างนี้เราก็สามารถได้ ได้จาก dungeon นะ ดูเลย ถ้าจะคราฟเอาเนี่ย โอ้โห น่าจะเล่นเป็นปีครับถึงจะได้ของส้ม จริงๆตอนนี้ตัวเกมมัน ยังไปไม่เท่าไหร่เลยแต่ว่า ไอ้ เขาเรียกอะไร แค่ของฟ้านี่ก็ ก็จะค่อนข้างแรงเหมือนกัน ชุดเนี่ย ก็จะมีอันนี้ครับ ของของนะที่เอาไว้ลงดันไม่ได้ลงดัน นี่เป็นน้ำยานะ อันนี้พวกอันนี้วัตถุดิบได้จากการลงดัน นี่เป็นกล่องสุ่มนะ นี่เป็น นี่เป็นดาว ก็คือดาวที่เอาไว้ครับฮีโร่ Seven Knights เอง เออนะสำหรับ เดี๋ยวนะมันจะมี โอเค อ่ามันจะมีพวก อันนี้นะครับผม มันคือการฝากไอเทม quest ของเราอย่าลืมมากดฝากนะ คือนอกจากจะได้ status เพิ่มขึ้นแล้ว ถ้าสมมติว่าเราทำเนี่ยสมมติเราฝากครบเก้าเราจะได้ ตั๋วสุ่มนะครับผม ไปเนี่ยคือตรงนี้เรา ที่เป็น ฝากเหมือนกันครับแต่ว่านี่มันจะเป็นแชมเปี้ยน สมมติเราปั้นตัว ก็จะมีแบบปั้นสองดาวธาตุน้ำ ขึ้นเลเวลยี่สิบ อ่าก็จะได้ปลดล็อกนี้ อย่างนี้ปั้น ดาว กี่ตัวเนี่ย ก็เยอะอยู่นะ ก็จะปลดล็อก status ต่างๆ พอเราปลดล็อกเนี่ยพลังต่อสู้ขึ้นมันก็จะได้ตามขั้นไปเรื่อยๆนะ อืมมันก็จะขึ้นแล้ว เนี่ย แต่ถ้าความสำเร็จใช่ไหม ปลดล็อก ล็อกไปเรื่อย สมมติเราเนี่ยปลดล็อกครบห้าแล้วได้ ก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ ร้านค้านะครับผม ตรงนี้ จะเป็นพวก แพ็กเกจต่างๆนะ ตอนนี้เป็นเงินของเราซื้อแต่ถ้าเราแบบว่าเปิดในมือถือ มันจะเป็นสกุลเงินของเรานะ ก็จะเป็นเฉพาะ Android ส่วนอันนี้นะครับผมจะเป็นพวก อ่านี่เอาไว้ลงดัน ก็ได้ขึ้นมา ก็ซื้อไว้ ก็จริงๆที่แนะนำซื้อก็คือ คือพวกเนี้ย จะมีอันนี้นะครับแนะนำให้ซื้อ อันนี้มันคือบัตร อ่า นะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ สมมุติเราผ่านดันไปแล้วเนี่ยเราไม่อยากแบบว่า สู้ ต้องรีบนะ เรากดข้ามเลยครับผมก็คือใช้บัตรพวกนี้แหละ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจ แพ็กเกจขวดมานานะ ก็จะเป็น สิบขวด เนี่ยครับสาเหตุที่ผมตั้งไว้ที่มันเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไอ้ขวดยาพวกเนี้ย มันฟื้นฟูเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็เต็ม ครับแล้วก็จะมีอันนี้อันนี้ที่ผมแนะนำให้ซื้อเลยนะผม อันนี้ ปกติเราไปสุ่มกาชาเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งก็คือสิบครั้งใช่ไหมครับแต่เนี่ยสองใบเราร้อย คือเราสามารถซื้อได้ทุกวัน ให้ประหยัดไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี อ่านี้เขาทุกอาทิตย์นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แบบวันที่สองใช่ไหม ถ้าสมมติเราซื้ออันนี้อีก เป็นเจ็ด สิบสี่ก็จะเป็นสิบหก อ่านะสิบหก นี่เราประหยัดไป สี่อ่า สองสองร้อยยี่สิบ ก็ต่อไป แนะนำลง dungeon Seven Knights อ่า คือ dungeon Seven Knights อ่ะ ถ้าใครเคยเล่น Seven Knights สองนะครับมันจะมี ด้านซ้ายเนี่ย คือลงเดี่ยวนะครับผม ลงเดี่ยว ด้านขวาคือ หาห้อง ก็สำหรับใครที่จะลงนะครับ ชั้นและชั้นแรกเนี่ยมันจะยังไม่มีอะไรเพราะว่า ก็จะเป็นพวก tutorial ให้เล่นอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงชั้นสองนะเพราะชั้นสองเนี่ยเวลาเลือด บอสเหลือประมาณ ไม่เยอะนะครับ บอสมันก็จะ ใช้เขาเรียกว่า ultimate ซึ่งจะอาจจะทำให้แบบ เราตายได้เลยเหมือน Seven Knights สองเลยเพราะฉะนั้นเราควรจะมี ตัวที่เอาไว้ขัด skill บอสนะผมซึ่ง ตอนนี้ บอสสมมติเจเจนะ ก็จะมีแค่อันนี้ไอนะใช้หนึ่งครั้ง สมมติว่าต่อไปถ้าสมมติว่าเป็นสไปซ์นะผมสไปซ์เนี่ยใช้ได้สองตัวคือราเชล กับสไปซ์สี่ดาว ซึ่งสไปซ์ โอเคน่าจะเจ โอเคนะ เนี่ย อ่า เดโลนไอ้ไม่ใช่ คริสก็ใช้ลูดี้นะผมก็คือเป็นตัว แข่งกับมือ อย่างลูดี้ก็น่าจะใช้คริสนะว่าแล้ว เราเวลามันชาร์จ skill นะมันจะขึ้นแสงมาให้เรากด ต้องรีบกดนะครับ ทีนี้ หลายคนเลยจะมีทำ quest ของ เขาเรียกว่าอะไร คู่หูของเรานะกดตรงนี้ นี่มันคือ quest คู่หูของเรานะผม จริงๆเขาน่าจะมีสอนแล้วนะแบบว่า เรา ไม่ใช่ มันจะมี เนี่ยคู่หูเราจะอัปเกรดได้สามแบบ เป็นอัปเกรด แล้วก็อันนี้จะเป็น quest เราสามารถกด สมมติว่าอันนี้ ปั๊บกดไปเลยปั๊บ ให้ลงจากเพียงแค่นี้เอง จะได้ของ ซึ่งของเราก็จะแบบ เนี่ย ซึ่งก็จะได้ ของ ก็ โอเค ที่ต่างๆ เคลียร์ เครื่องประดับ เครื่องประดับ มันให้สุขมากันนะ ที่เหลือ ดาว ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ อืม สุด แต่นั้นมันการันตี ไม่การันตีสามดาวด้วย ก็มีสิทธิ์ออกหนึ่งดาวสองดาวอะ ปึ๊บ อ่าจุดจุดพลุไฟ อ๋อฮีโร่คือปล่อยโคม เครื่องประดับนี้จุดพลุไฟ นี่น่าจะเกลือเลย คือเดียวเลยน่าจะไม่มีสามดาวหรอก แต่ที่ เปลี่ยน ไปกดกดได้ห้าสิบครั้ง แต่การันตีมันจะอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ด คือ เรทมันแบบ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส้ม คือน้อยมาก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ เฮ้ย ขึ้นลุง นี่สีดาวปะ หรือว่าจะเป็นแบบว่า นี่ไงเบบี้ขั้นสอง เราลองดูเรทพวกค่าแสงนะ เรทก็ไม่ได้ต่ำกว่าตัวปกติ มันเรทเท่ากันเลย คือไม่เคยได้สีดาวก็ไม่รู้ว่าแบบ คัดซีนมันจะเป็นยังไง ลงมาอีกละอย่างนี้น่าจะเกลือ ลาเชลตัวนี้ผมได้สามตัวแล้วนะ <laughs> สูตรกดไม่ได้ แหมไป วัว ใคร เกลืออีกแล้ว หรือว่ามันบังคับแบบว่าร้อยร้อยยี่สิบโลแรกมันจะไม่มีโอกาสได้สีดาวอะ โอ้ เฮ้ย รู้สึกมันจะค้าง อุ้ย เกลืออีกแล้ว นี่คือกะจะให้คนแบบการันตี แบบ ได้แต่ตัวต่ำๆ น้ำ ขาย โอ้ นะครับผมห้าสิบโลเกลือ ก็ สุดมาก เจอเกลือนะครับ เออ ไม่ไหวจะเคลียร์ ก็ถ้าใคร ใจก็สามารถ
가까이, 타인은 멀리.
ก็มีคนจะแบบว่า เพิ่มโลกวอโต้ไปฆ่า โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ